ประตูไหนวะเฮียประตูอยู่ไหนวะ
ไม่รู้ กูไม่อยู่อะ
อืม
คุยอะไรมึงอ่ะเออคุยอะไรมึงอ่ะ
มีที่กูอะช่วยด้วย ที่บ้านกูสองตัว
ออมหลบก่อนออม ไหนมันอยู่ไหน บ้านเนี้ยนะ
อยู่ในบ้านอะ
น่าจะเปิดมัน
เออมีตัวอ้วนเนี่ยนะ ตัวแก๊สอะ
ไหน
ออมเข้าเปล่า
เฮ้ย
ข้างล่าง
ยิงแมนว่ะ
คอแตก
ไหนอะ อยู่บนแทนยิงกูอยู่
สวย
ดาว
ข้างหลัง มึง
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
อ๋อ
ไอ้เหี้ยตีตีสอนโน่โน่ตีสอนโน่ตีสอน
ออกไอ้สัสมันมีคนไล่กู มันมีคนไล่กู
เอา
มึงมึงวิ่งวิ่งวิ่งอ้อมมา เห็นไหมเอ้ย
โดน จะตายแล้ว เออ
สวย
เฮียมันไม่ไล่แต่กูวะงง แม่ง
เป็น เป้านิ่ง เขาเรียกว่าทีมทีมเวิร์กเลย
เออไม่มีอะไรเลย
ฟาร์มของไอ้สัตว์บก อู้พ่อมึงตาย
อืม
นี่ควยอะไรมึงอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยปืนเฮียอะไรวะ
ยิงให้มันกลัวยิงให้มันกลัว งอกมาเหี้ย มันหยุดจุกนั้นหมดเลยเหี้ยปาระเบิดได้ปาเลย
ขอบคุณมาก
สวย
หมดปะ
บอกไอ้ ปาเหี้ยอะไรแป๊บนึงไอ้สัตว์
วับ <laughs> ว้า วับอีกแล้ว
ไม่เอา
<laughs>
ตาที่แล้วมึงยังไม่เขียนอีกเหรอ
อืม
ไอ้เหี้ยไม่มีปืนอ่ะ โว้ย
นี่โชว์คนตาย
มึงหากระสุนดิ
ตรงนี้
โอ้โหไอ้สัตว์ให้แต่เหี้ยอะไรกู
ดีจริง
อู้บ้านกูบ้านกู
โอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เอาดิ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  เอาดิไอ้โน่โน่โน่หลังมึง อืมเย็ดแม่งเอากูเหรอ เออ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  เอาดิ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 มึงเอาดิมึงเอาดิเอาดิ
ๆเอ้านี่อะไรเนี่ย
เอาดิเอาดิ Help me may help me เหี้ย โอ้ยเยอะๆว่ะ
ไม่รู้ว่า
โอ้กี่ตัว
มันตามมาเนาะ เชื่อเสียงเรียกในวิญญาณเฮ้ย ซ้าย เก็บของมัน
โอ้ มันแฮกอ่ะ
<laughs> แฮกเหี้ย
เออ
เอ้ยไอ้เหี้ยกูตก
มันไม่ทันแล้ว
เชี่ยกูมู
ทำไมได้แต่ฮาวบอกวะที่อะไรวะเป็นคำสาปเหรอ
ไอ้โน ไอ้โนกูมูเตลู
มูเตลู
อ้าวกูกดผิดอ่ะ
ยิงมันยิงมันยิงมัน
ตายซะไอ้เหี้ย เอ้ย เอ้ยกูโดนดึง
ไหนมันอยู่ไหน
ที่กู
ฮะไอสัตว์ฮะนี่ ฮ่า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 จี ว่ากูเป็นโซโล่
เป็น แดง
มีคนมา
เป็นกูหลอดแดงแล้ว
เป็นโซโล่เนี่ยอุ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้
มึงคิดว่ามึงจะไปไหนไอ้เหี้ยฮะ
ก็แตกแล้วข้างหลัง
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยกดผิดเฮ้ย อะไรวะ งง
เออ
สวยเหี้ยออมโคตรโหดว่ะเฮ้ย โคตรโหดกระโดดแย่ว่ะทุกคน กระโดดเออ
อ่ะ
ต่อหน้าต่อตากูเลยเหี้ย
โอ้ยเออเออเออยูโร
เฮ้ย
มันอยู่มันอยู่อีกมันอยู่บนหัวเรา
มาบ้านมา
ไอ้เหี้ยกูโดนทุกอย่าง
เอาเหี้ยมันลงมาแล้วเหรอ
แตกแล้ว
เนี่ยมันอยู่ข้างล่าง
ไล่ล่า ไล่ล่าไอ้เหี้ยไล่ล่า ไล่ล่า
เนี่ย
อ้า
ออมชุบเลยเพื่อน นี่กูได้อีวาเอกแล้วไอ้เหี้ย สวย แบเรลสเตเบไลฮ่าฮ่าฮ่าเก็บหมดเลย
เฮ้ย
ไอ้บนมันเยี่ยมจริง
อะไรอ่ะคืออะไร
เฮ้ยมึงปาอันติไปดิ
กูเกาะแตกอ่ะ
อุ้ยเหี้ยโดนก่อแตกก่อแตกเอาดิเอาดิเอาดิไอ้นี่โน่โน่วาร์ปได้ไหม เอาดิเอาดิ
เอาแล้ว ว่าไปแล้ว
สิบล้านตัวไอ้โน่ใช้เออฮ่าฮ่า
ฮ่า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 คือจะ
เหี้ยอะไรเพลงเหี้ยนั่น
อะไรวะ
เอ้ย บ้านเราเหรอ
ไปไหนดีวะ
ไม่รู้
ฮ่าฮ่าฮ่าจีน่าซากรีนันตี
รีโหลด
อุ้ยนู่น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 ไปไป ไปไป
โอ้ยโอ้ย
ทำไมยิงไม่ถึงอ่ะ
กูยิงแหละ
ไอโน่เพลงฮ่าฮ่าฮ่า
เอ็นนี่ เอ็นนี่อีกอะ
ตอบ ฮ่าฮ่าฮ่า เนี่ยเฮ้ยมันโบกกันอยู่มันโบกกันอยู่เช่ออมโคตรสดอ่ะ
อืมช่วยหนูด้วย
ตาย
อุ้ยเหี้ยเหี้ยกล่อมแตกกล่อมแตกกล่อมแตก นี่แตกหนึ่งแตกหนึ่งสวยพี่สวย สวยพี่สวย ตายซะไอ้เหี้ย
ขึ้นไม่ได้
โนคามันเออ
เอ้ย โคตรโง่
โคตรโง่เลยเหี้ย
โอ้ยเชี่ยใครไปคิวลีดด้วยวะ
ใครวะ
เย็ดแม่ หน้าตบปากที่ไหน
ไอ้เชี่ย อะไรวะ กูยังไม่ได้
กูส้นตีนละ
ยังไม่ได้เอาจริงเลย
โนออกแนวกูส้นตีนแล้ว
นี่นี่กูแท็กให้อันนั้นมันแท็กเลย
เอ้ยขอ แห่เหี้ยกูส้นตีนเออโดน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 เออโดนโดนจะวัดกับกูปะล่ะ ไอ้โน่ย น่าไอ้เหี้ยสุด
อะไร กระสุนนี่
มึงมึงเอา Flatline ไหมเอา Flatline ไหม
แมว
กูจะได้เปลี่ยน
กู กูเป็นโค้ชคอมแบกอีกแล้ว
โคคอมแบท
เฮ้ยมันยิงกันอะ
เฮ้ยไอ้โน่ไอ้เหี้ย
อืม
ไอสัตว์มึงอย่าแย่งของกันดิ
ซีซีโม่กู
ทำไมไม่เห็นอ่ะ
โอ้ ย shotgun กูจบแล้ว เอาแม่งไงสัตว์
เออไปไปบวกไป
เอาแม่งไง
เห็น เฮ้ยของใครอะ
กู
ไอ้เชี่ยกู โดนระเบิดโบย
อื ม
ไอสัตว์กอทอง
กูไม่เห็นอะไรเลยโบย
เอามาดิ
ก่อแตกแล้วก่อม่วง
เอามาดิ
ไอ้เชี่ยวงบีบไปเนี่ย
เข้าวงไอสัตว์
กูกูกูมี heat pack กูมี heat pack
พี่ชิวนะแล้วมันมีไหนอะ
อ่า ดู มันอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไง
ไม่มันอะอยู่ไหน
มันอยู่อยู่อยู่หลังนี่ ตายแล้วมั้งไหนเหี้ยโดนขนาดนั้นอะ
เราต้องวาร์ปไปแล้ว
ไปเถอะไปเถอะไอโน่โน่วับเลยโน่
เฮ้ยมีคนมามีคนมา
ปล่อยมันปล่อยมัน โน่วับเลย
กูไปดูแล้ว
ไอ้เชี่ยมันไกลได้แค่นี้เหรอ
ออกมาออม
อืม ขึ้นตึกได้ไหม
ไปไปไปเออขึ้นตึกเดี๋ยวไอ้เหี้ย เป็นความคิดที่ดี
เฮ้ย เสียงโลบ้า
ไม่แน่โปเตโต้เลยว่ะ
มันวับ ของจริง
เฮ้ย
เข้าวง
เฮ้ย เฮ้ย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 เอาเดี๋ยวมึงเอาเดี๋ยวมึงเอาเดี๋ยว ปลามาปลากลับไม่โกงไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยเกาะม่วงเอ้ยเกาะทอง
มันมีไหนวะ
ใช่ตัวนี้แหละเอ้ย
เห็นละ
ตรงนี้มีตรงนี้มี เฮ้ยคอแตกคอแตกอุ้ยมันดาว
มันมีไหนอะ
กูไม่รู้อะ
เฮ้ยฝั่งนู้นเพื่อนอยู่ฝั่งนู้น
คอจะแตก
เอา เอา เวทอะ
มึงจะชุบตัวเองเหรอไอ้สัตว์
เวท
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเอาของกันเพื่อน
มันแล้วเพื่อนมันอยู่ไหนอะ
เวท เออกูเอาเกาะทองละกูไม่สนละ
มันมีเพื่อนมันด้วยนะ
มีเกาะเล็กเยอะ
ที่ไหนวะมันหนีเพื่อนมันหนี
กากไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยตัวเดียวกับสามคน ไปกูกูก็หนี
เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนไม่รู้
ตี้อยู่ไหนวะเหี้ย อีกตี้หนึ่งอยู่ไหน
ไม่รู้กูว่าไอตัวเดียวอะ
ไอสัตว์ขึ้นขึ้นบน
ไม่รู้
ไอตัวเดียว
บนนี้โคตรโกงขึ้นบนนี้โคตรโกง ไอออม
เนี่ย
sniper โคตรดี เอาว่ะ sniper rifle
ขาว
sniper rifle
เล่นไม้ขาว
sniper rifle วันนี้นะครับผมมาเย็ดตูดน้อง เอฟาซิต
เฮีย
แล้วมันมีไหนวะมึงส่องดิ
โคตรเฮีย
อ๋อเห็นละ
อีกตี้หนึ่งอยู่ไหนเนี่ยกูไม่เห็นเลย
ไอตัวเดียวไงที่มันหนีเราไปอะ
มีนี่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 ด้านในนี้
เห็นละ
เออ กูไม่เห็นนะอ๋อกูฆ่าได้
นี่นี่ขึ้นบน มันขึ้นบน
โอ้กูฆ่าได้
เอ้ยแล้วอีกตี้หนึ่งอยู่ไหนอีกตี้หนึ่งหลังเราไม่มีใช่ไหมวะ
เฮียเกาะแดง ไอ้ไอ้บนมังเกาะมา
ไง
มังเกาะมงมา
เอ้ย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 
บด
เฮ้ยโดน
เอ้ยโดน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 
บด
ยิงดิเอ้ยเอ้ยเฮียเฮียเฮียมันจะเอามันจะเอา
อ่า
อ่าได้เล่นไอ้สัตว์
บดบด
มาดิ
ฮะ
เอาเกาะม่วงลงมาดิ
ได้ได้ได้
ถอดมา
โดนอยู่ไหนวะ
ถอดมาถอดเกาะม่วงมา
ไม่เล่นนะ
ไอ้
ไม่เล่นเดี๋ยวกูใช้ sniper ยิง
โอ้โห รอมันเข้าวงเลย
เออรอ
ไอ้กูเดินเล่นอ่ะไอ้เปลืองกระ
เชื่อกูหามุมกูหามุมได้ไอ้สัตว์มาเฮีย
เปลืองกระสุนมึงอ่ะ เนี่ยเปลืองกระสุนมึงอ่ะ
โอเคกูยิง
นี่กูทำให้มันเปลืองกระสุนเล่น
ออกขวา ออกขวาตัวหนึ่ง
อุ้ย
ออกขวาตัว
มันไปไหนแล้วอ่ะ
มันหายไปแล้วอะ
มันอยู่นี่มันจะขึ้นมันจะขึ้นมามันจะขึ้นมา ไอออมตรงนี้มุมก็ดีนะออม
มัน มันมี
แล้ว
เฮ้ยไม่ดีไม่ดีเฮียมุมไม่ดีมุมไม่ดี เนี่ยไอสัตว์มึงจะฉีกขวาใส่
ไอ้เชี่ยนี่ก็
กูอะ
โดนหัวคุย
อีกตัวอยู่ไหนวะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะอันนี้ก็ทำไปเฮีย เฮียโดนน้ำคานที่ไหน
มี อีกตัวอยู่ไหนอ๋อเห็นแล้วแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย ตัวกูตัวกู
มันให้เราเปลืองกระสุน
กูตรงกูตรงกูตรงกู
ไม่ไม่ไม่มีอีกตัวล่วงลงมา
เนี่ย
มีสองตัวกำลังตามไปอ่ะ แป๊บนะ
ปากูปาระเบิดกูปาระเบิด
ที่จริงมึงควรปาเขาสุดท้าย อีกตัวอยู่ไหนวะ
มันโอบแล้วเนี่ย เชื่อกูว่าโอบแน่เลยสัตว์
แล้วใครยิงแล้วอยู่อาจจะอยู่ด้านใต้เราก็ได้
ไอสัตว์มาหลังนี่เฮียนะไอสัตว์ระวัง
ไหน
ไม่
แฮ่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 
แฮ่แฮ่แฮ่ผมกินเองอะพี่
แหะแหะ แล้วอีกตัวอยู่ไหนวะกูจะได้เกาะแดงกันน่ะ
แฮ่แฮ่แฮ่ผมกินเอง ไหนอ่ะนี่เลย
ไม่รู้
มันรอวงบีบเนี่ย
ว่าอยู่ข้างล่างตีนเราอะ
ใช่
ใต้ตีนนะ
เอาหลบซ่อนเฮียหลบซ่อนบีบีกันเนาะ
กูว่าใต้ตีนวะ
ใต้ตีนแน่นอน มันโดนหายอยู่ในตัวนี้
เสียงอ่ะเสียงออกเทนอ่ะ เสียงเดินออกเทนวะ
ฮะ
นั่นนั่นขวา ขวาใช่ไหมออม
ข้างล่าง
ใช่ละข้างล่างไอ้เหี้ยเอาแล้วมันจะเอาแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นี่นี่นี่
เอาแล้วนะมันจะเอาแล้วนะ
ยิงมันยิงมัน
ไอสัตว์ไม่โดนได้ไงวะโง่
มันซ่อนอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวนะอย่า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 มองจุดเดียวอย่ามองจุดเดียว อย่ามองจุดเดียว
อีกอีกมันขึ้นทางไหนเด็กวะ
ขึ้น
ทางนี้ได้
แล้วใครมันปล่อยนี่คือตรงนี้
เฮ้ยนี่โอ้โหสองคนสองคนตรงนี้สองคน
มึงมึงถอยมาถอย
เกาะแดง ไอ้เกาะเกาะทอง
ใครสไลด์มาวะ
เกาะมันมึงนะโน่
ใจเย็น
ไปสไลด์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หลอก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 
ใครสไลด์เฮียกูส้นตีนละกูส้นตีนละ สัตว์ เอ้เฮียรอกูลงไปใช่ไหมล่ะ
มันต้องลงไปอ่ะ
มึง แล้วกูจะยิง คนจากไหนวะ ใครมันมาใช้ฮีชิววะ
ฮิตชิวใช้ไม่ได้นะนี่ตอนนี้
ห้ามใช้นะมึงเก็บไว้
เจ็ดแม่ สัตว์เต็มตัวให้พร้อม
ลงไปบวกไหมอ่ะ
ถ้าโดดอ่ะเราต้องโดดที่เดียวกัน โดดขวาไหม โดดขวามีมุมอับอยู่ โดดขวาไหมเพื่อน
ฝั่งไหนเดี๋ยวก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นยังไม่มีสุด
เออ
แล้วอีกตัวอยู่ไหนวะ แล้วใครปาฮีชิว
ต้องไป ต้องไปอยู่จุดเดียวอ่ะถ้าจะไปอยู่อ่ะ มันดักรออยู่แน่เลย
แข่งกันอะ
นี่ เอายังเอายังเออเออเออ
มันอยู่ตรงไหนวะ
มันอยู่ตรงนี้ ลงลงมาลงมาลงมานี่ นี่ไงเหี้ย แต่แต่ตัวหนึ่งแต่ตัวหนึ่ง แต่อีกตัวนึง ตัวหนึ่งอยู่นี่ตัวหนึ่งอยู่นี่ เอามันเอามัน
เย
เย้
yes
้
ยอด
ใครว่า
ควยอะไรมึงอ่ะไอ้เหี้ยควยอะไรมึงอ่ะควยอะไรมึงอ่ะ เกาเหรอเกาเหรอ เจอเพื่อนกูหน่อย
วัวยอโร
ดี สุดยอด สุดยอดเลยเหี้ย
เฮ้ยเชี่ยใครฆ่าเยอะสุดวะ
โอ้ยเหี้ยลาดไอ้สัตว์
<laughs>
ใช่ออมไม่งเอาอ่ะไอ้เหี้ยออมแม่งโหดสัตว์